มายืนหยัดอย่างสง่างามอีกครั้ง ดังนั้นครับผมเห็นด้วยกับท่านประธานเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกว่าวันนี้ไม่ใช่เวทีที่พรรคประชาชนจะมาอภิปรายถึงตัวคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอชื่อไม่ใช่เวทีที่พรรคประชาชนจะมาอภิปรายถึงความเหมาะสมของนโยบายของรัฐบาลเพราะยังไม่ถึงขั้นตอนเหล่านั้น แต่ผมคิดว่าเป็นเวทีครับที่วันนี้ในฐานะพรรคประชาชนผมจะขอกล่าวคำอภิปรายเพื่อเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่จะอยู่ในรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกชุดนี้ครับ ว่าพวกเราไม่เห็นด้วยในกระบวนการนิติสงครามที่ดำเนินการโดยกลุ่มคนชั้นนำมาทุบทำลายอำนาจที่มาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ท่านประธานครับวันนี้ไม่ว่าเพื่อนๆสมาชิกจะลงมติอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าภารกิจของพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน รวมถึงภารกิจของนายกรัฐมนตรีคนถัดไป คือการกลับไปแก้ไขปัญหาที่ต้นตอที่ทำให้พวกเราต้องมานั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ท่านประธานครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของผมหรือเพื่อนสมาชิกคนใดคนหนึ่งไม่ได้เป็นเรื่องของพรรคประชาชนของพรรคการเมืองอื่นพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่หากเป็นเรื่องของพวกเราทุกๆคนครับที่เราจะต้องร่วมกันขีดเขียนประวัติศาสตร์ต่อจากนี้เพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศที่ต้นตอต่างหาก ทุกท่านครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ภายหลังจากการมีจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ได้มีการยุบพรรคการเมืองไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พรรคตัวเลขนี้รวมการยุบพรรคก้าวไกลในกรณีล่าสุดไปแล้ว แน่นอนครับหลายท่านอาจจะบอกว่าตัวเลขหนึ่งร้อยสิบเอ็ดพรรคนั้นเป็นตัวเลขจากการยุบพรรคที่นับรวมการยุบพรรคจากการขาดหลักเกณฑ์การขาดสุดคุณสมบัติการขาดสมาชิกต่างๆของพรรคการเมืองด้วย แต่หากเราจะนับเฉพาะคดีการยุบพรรคซึ่งเราเห็นว่าเป็นคดีทางการเมืองมีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมาในอดีตก็มามีอีกหลายกรณีครับ อาทิเช่นการยุบพรรคไทยรักไทยการยุบพรรคพลังประชาชนการยุบพรรคชาติไทย การยุบพรรคมัชฌิมาธิปไตยในช่วงปี ห้าสิบ และการยุบพรรคไทยรักษาชาติและพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลในช่วงห้าปีที่ผ่านมานี้ ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกหลายคนครับที่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ ล้วนเป็นเหยื่อจากคำตัดสินทางการเมืองและล้วนเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากระบบที่ให้อำนาจล้นเกินจากกับศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณายุบพรรคการเมือง นอกจากการยุบพรรคการเมืองครับยังมีกรณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอาทิเช่นกรณีการถือหุ้นสื่อที่ส่งผลให้เพื่อนสมาชิกของพวกเราบางท่านต้องพ้นสมาชิกภาพไป ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจากกรณีการถือหุ้นในบริษัทวีลักษณ์มีเดีย กรณีของคุณธันวาลินสุขพิสิทธิ์จากกรณีการถือหุ้นในบริษัท Head Up Production โดยศาลวินิจฉัยว่าเพียงแค่มีวัตถุประสงค์ในหนังสือบริคณห์สนธิ และถือหุ้นเพียงหุ้นเดียวก็มีความผิดแล้วทั้งๆที่เราทราบกันดีครับว่าในหลักปฏิบัตินั้นบริษัทเหล่านี้หลายๆบริษัทไม่ได้ทำกิจการเกี่ยวกับสื่อแล้ว ทุกท่านครับ นอกจากกรณียุบพรรคนอกจากกรณีการถือหุ้นสื่อ ที่มีผลกระทบ ต่อผู้แทนราษฎรฝ่ายนิติบัญญัติโดยตรง ยังมีกรณีที่นายกรัฐมนตรีประมุขของฝ่ายบริหารครับถูกถอดถอนออกออกจากตำแหน่งมาแล้วหลายครั้งในอดีต ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณสมัครสุนทรเวชที่ต้องพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากทำกับข้าวในรายการชิมไปบ่นไป <coughs> ขออภัยครับ หรือกรณีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเก้าต่อศูนย์สั่งให้พ้นจากตำแหน่งรักษาการนายกทั้งๆที่ยุบสภาไปแล้วในกรณีแต่งตั้งโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาสมชในปีห้าเจ็ด